ขณะเมื่อเคลื่อนพระยานมาศสามลำคาญซึ่งเชิญพระบรมโกศเข้าสู่พระเมรุมาตรทหารกองเกียรติยศพระบรมศพจะได้ถวายความเคารพบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระบรมวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและทรงพระดำเนินลงจาก พระพลานอกรั้วราชวัตรด้านทิศเหนือเพื่อส่งเข้ากระบวนตามพระบรมโกศเวียนพระเมรุมาตรครับ
ซึ่งสำหรับการเวียนพระบรมโกศรอบพระเมรุมาตรนี้นะคะจะเป็นการเวียนซ้ายหรือที่เรียกว่าอุตราวัตรนะคะอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ธงทองว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างหรือเปล่าคะ
ครับการเวียนเมรุหรือเวียนพระบรมโกศรอบพระเมรุมาตรนี้ เป็นการเวียนสำหรับเวียนในงาน ไม่เป็นมงคลงานอวมงคลนะครับเวียนทางด้านซ้ายนะครับถ้าเป็นการเวียนในเป็นต้นเวียนเทียนรอบพระปฏิมาหรือการเดินเทียนรอบพระปฏิมานั้นใช้วิธีเวียนขวา เรียกว่าทักษิณาวัตรนะครับ ขณะนี้ตั้งริ้วกระบวนที่3เจ้าพนักงานรัวกลับให้สัญญาณนะครับ ขณะนี้เป็นริ้วขบวนที่3กำลังเวียนพระเมรุมาตรนะครับ มีเสลี่ยงพระนำในเบื้องต้น พร้อมทั้งเครื่องสูงพระนำผู้แห่คู่เคียงพระนำ ตามมาด้วยพระยานมาศสามคาน มีพระราชวงศ์เชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเครื่องราชอิสริยยศ ตาม พระยานมาศสามลำคาน ต่อท้ายด้วยประตูหลังและนาลิวัน คือพราหมณ์เดินจบท้ายกระบวนพระราชอิสริยยศนะครับ ต่อจากนั้นเป็นนายตำรวจหลวงหนึ่งคู่ เดินนำเสด็จขบวนเสด็จพระราชดำเนินสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มีธงเยาวราชใหญ่นำเสด็จพระราชดำเนิน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเสด็จพระราชดำเนินตามพระบรมศพโดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ มีนายทหารหมายเลขแซงสองข้างเสด็จพระราชดำเนิน ต่อจากกระบวนเสด็จพระราชดำเนินของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นขบวนเสด็จของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินดามาศ และสมเด็จพระบรมวงศ์พระองค์อื่นนะครับมี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ใหญ่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฬาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทิตยาธรกิติคุณเป็นต้นพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารข้าหลวงมหาดเล็กวังสระปทุมครับ